ดีวันนี้พบกับลินดาสาวล่ามือลินดาจะพาทุกคนมาแต่งกินนี่เลยลินดาจะพาทุกคนมาเฮ็ดอ่ามือนี้เขาเอิญว่าถ้าบ้านลินดาเอิญว่าซุปมาลินไหมก๋วยมักลินไหมอะไรถ้าว่าคนไทยเอิญว่าอย่างน้ลินฟ้าบอกอันนี้นะลินดาเขาชื่อว่าเขาเอิญอย่างฮู้ฮู้ได้แต่ว่ามันฟ้าฟ้ายอย่างจยากนี่แหละนี่แต่ก่อนอื่นเขาก็จะอตมาปีงก่อน ก่อนอื่นก็นี่ลินดาปิ้งมอนี้มากินกาแฟมอนี้กินกาแฟก่อนอันี้นักกาแฟกมีน้ําตาลลินดาหาก็เคยหาก็เคยเห็นแบบกาแฟเย็นทรงเย็นแล้วก็มีน้าตาลคนที่เป็นเบาหวานกินได้เพราะว่ามันเป็นกาแฟบํารุงเผยจอยยังงามลินดายังงามลินดาก็เลยมากินกาแฟรสชาติมขมใครที่อะาูมากินกาแฟขมคือลินดาตัวนี้เลย ไเลยระหว่างที่ลินดาท้ามากอันลินไมซุกลินดาแต่จะมาซอยนี่เลยเมื่อนี้ก้อยมากลินไม้ใส่หอยนี่ได้หอยมาน่อยนึงมื่อนี้นะได้หอยมาบอหลายน้นอยนึยนงวิธีก็คือง่ายเลยอออเอาหอยลงไปตัวใดที่วัวง่ายจะเอาลงไปเลย อันนี้เป็นหอยหน้าหอยปังหอยเซลรี่ใส่ไปเลยแล้วตัวใดที่ใหญ่ลิดากก็จะมาซอยตัวใดที่น้อยนะคะก็จะใส่เลยเราก็จะบดซอยถ้าว่าตัวใ,ใหญ่เราก็จะซอยครึ่ง ดาจทีเฮ็ดหลายนี่น,นึงเพราะว่าถ้าเฮ็ดน้ยอย้กับวัการกินสุดสดีน,นวลหวานๆมีหอมมีหอมบัวมีหอมบัวหอมกลมสวยที่หมดเลย นูวันบ้านเนาะบ้าน,น,รน,านเรารคกนาจะกินแบบนี้ใส่ไปเลยเอามากระเทยมะเริอตอยมะเขิอใส่น้อยนึงให้มันเป็นสีงานงามชื่อเพราะว่า รินดาคั่วมังเพชดป้นไปแล้วเมื่อที่ลินดาไลฟ์วีโก้เนี่ยลินดาคั่วเพชดป้นไปเรียบร้อยซอยแต่งสีซื้อๆอ,อันนี้นะอยกไปทายแนะ่นำกระดิ่งให้ทุกคนม่งกันยังบ่ก้าไปย่านย่านคูิด ีเอฟซี FC หลายคนเลยคิดฮอดแม่น,นมาำกระดิ่งแล้วก็ถามนิดดาว่าคิดฮอดไอ้นี้โฟนโบคิดฮอดไอตัวเอโบอนกกินิดดาคิดฮอตนมโบได้เห็นดนุนเนี่ยเป็นปีแล้วว่าจักที่ว่าบาได้เห็นกันเลยแต่ก็ต้องรอท่านาะตั้งคนก็นตั้งกัก๊กตูไปก้อนคือเกี่ยมส่วนผสมไว้มีมะเพสมีหอมแล้วก็มีหันหอยอันนี้ก็จะเป็นป่า ดินดาก็จะปิ้งจากน้อยนึ่งมือนะเป็นปากเขาเฮ็ดขายดินดาก็ยังเฮ็ดขายอยู่จะบองว่ามีไผ่จะอุดหนุนดินดาปะดินดาจะเฮ็ดกจวบองขายดินดาจะเฮ็ดเจวบองเจวบองก,กับอ่าอาหารลาวนี่แหละมีผัจะซื้อบ่หรือว่าขายยากกะสนใจทักมาเลยดินดาขายเจวบองชือๆตัวใหญ่กราคาดชื่อเอากำไรนะอ่า หาบาทสิบบาทเพราะเพื่อโซนโควิดเอง่วงนี้แต่ต้องดูหาเงินในนึงอันนี้ก็จะเป็นฝานตัวนี้จะเป็นฝาข้อตัวนี้เป็นฝา้อปิ้งปิ้งน้อยนึงปิงจะชีตัวหม้อ หงหๆเขาเอื้อมาแล้วเขาเหยียป่าแห้งมาเขาเอื้อมมาแล้วลงน้ําไปแล้ววิธีต่อมาก็คือวิธีนี่เลยพูดเอาขี้ดำๆนี้ออกได้เลยทุกคนเอาออกขึ้นหมดเลยตากันยาวทงหลังจากที่หอมกคือสุกก้อนก้อนนั้นเราจะมกให้สุกก้อนจะเป็นดีษว่าภาษาจังว่าพักว่าภาษาเมื่อย แตมือ่อว่น,นีินดาจเองมาเฮียคลิปมาเฮียคลิปสอนภาษาเมือเ่อยแค่หนึ่งินดาอยงงวนอยหัวพี่น้องทั้งฝั่งไทยเข้ามาคอมเมนินดาว่าอ้าวเติม่าษาว่าภาษาว่ารีนดาอาวเติมมาชิโนนะอ้าวเติมเอมาเค้าเรื่องนะว่นดาหัวหัว,วเอาให้แม่เมื่อแม่จงหัวให้พ่อเื่อพ่อะยังหัวอกว่าอ้าวเติมเด้กว่าจะพูดนีง่ายเลยเนาะคัขนข่าวาเชินาเลย คู่นี้ง่ายเลยทุกคนหอนนอนนอนอือฮึเปลี่ยนวิธีที่ง่ายไงตงนี้อันนี้ก็คือเรียบร้อยอันนี้ค่ะเร็วเลยได้ได้เลยได่จานไว้ ทีนี่เป็นวิธีที่ค้กสวดคลง raszam, ให้จุ่มน้ำแล้วมันอ่องง่ายนี่เขาก็แฟรล้างน้ำเพื่อนึงก่นจึงเอามาซอยวอาลงตรวนี้เอาให้หกันง่ายบอวิธีนี้เาจะใช้มือเด้อเาจะบริไซส่งมือกลุ่มอนามัยเยอะเฝ้ากลุ่มอนามัยเยอะเฝ้าความม บางคนแม่ปะลินดาเปรี้ยกลินดากินกบกินอึ่งกินเครียดกินตะป่านลินดากระบอกหูแล้วมันแตกวันไหนเพราะว่าลินดาจะกินมาเตร้ยน,น้อยนะแล้วอันนี้ลินดานจะเอาไปล้างอีกคือน,นึ่งแล้วจึงไปเอามาซอยแล้วลินดาจะซอยเป็นเล,เลเะๆให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะนะเวลาผงผงผงที่เราปรุงแล้วมันเซงเซ็งขันว่าเขาซอยก้อนใหญ่แล้วมันนันโคตรยากอันนี้เข้าน้ำเข้าเนื้อปลาดอกปลาแดงปลาตองลำป่าเลยมันซีโบเซ็งขันว่าเห็ดแบบนี้มันสีเซ็ง เลี้ยวแต่คนมักเลย,ยต่อยตานใจเลยเอินดาบก็บจะมาใส้เป็นนวลเป็นนวลยี่ห้อใดกับบบอกเลยเนาะเพราะว่าบริา่าโฆษณาเลยโอ <c oughs> ้ยออฟก,กองละไส้เป็นมดเลยเพราะมันน้อยอย่างแต่กใต็ใส่น้ำตาลมีน้ำตาลใส่เผ็ดป้นเผ็ดอินดาปูนองิงเผ็ดเผ็ดทุกคนเลย เทเพ็ด <que ath> <id> ว่าเพ็ดถึงว่าใส่น้อยเดียวกับเพ็ดอือฮึวันนี้ใส่หลายออืฮึเต้ามาลิดากกนดักอาจะมาใส่น้ำปลาเราจะเพ็ดโอ,อกรดอันนั้นเลยนึ่งเรื่องม,มื่อนนี้ให้มันโอกรดเค็มๆเลยนึ่งเพราะว่ามากกว่ายินไม้นี่มันจะขมอันนี้ปลาเด็กปลาเด็กตัวนี้หอง ก้นเนาะวันนี้ก้นกมิกไ,ได้หวงสูตรเลยมีเคล็ดลับเลยขวนก้อนเข้า,าก้องอาจะใส่สาาัมภาร เาครวรนี้ใส่พอยห้หกระโอจะใส่ไหลม,จะจะมันจะเข้ามันจะเนิ่นเสร็จละตัวตนี้ก็ปิ้งปลาแห้งก่อนปิ้งปลาแห้งกับปือเร็วๆอันนี้ก็คือ ก้อยมากลินไม้ของลินดานี่ก็คือแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาก็เป็นหน้ารับประทานเพราะว่าครบรสเลยทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งนัวขมกลอมอยู่นี่หมดเลยนี่แต่ว่าเรื่องข่มกลมลินดาก็ยังบาบสุดนี่เลยซัม,มก้อนซัมกาแฟเฮ็ดไปกินไปตัวนี้จะเป็นกาแฟบั่มลุงแล้วทุกคนเพราะว่าแต่ว่ามันโมขมเพราะว่ามันได้ความหวานมนจาจากอาหญ้าหวานแล้วก็ ครีมเทียมมะพร้าวเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นกาแฟบังลุงควรนี้เลยลินดาจะเอาซองให้เบิรงนี่เลยลินดากําลังกินอยู่าว่าขายย่างมีหุ่นดีหรือว่าย่างรักษาสุขภาพลินดาแนะนำเลยกาแฟพระจันทร์ยิ้มสารอาหารที่มีประโยชน์สาวเก้าชนิดย,ยู่ในซองเดี่ยวนี่เลยทูกคนรมันเซฟเลยกะมันจะโอกรสาหวานแต่โบเมนรสชาติของน้ำตาลมันจะได้จากญ่าหวาน,นตัวนี้ลินดาขอแนะนําเลยหรือว่าถ้า่าพายยาอุ่นหนุน,นลองกินหรือว่าลองซีนจะฝับมลุงห้างกายคือลินดา ลินดาขอแนะนําเลยเป็นกาแฟพัชร์ยิ้มตัวนี้เลยหรือว่าใครที่อยากสนับสนุนซ่องลินดาสาวลราหรือว่าอยากซื้อซุยหรือว่าเนวใดกันจะฝากจะฝากหามไว้ใต้คลิปนี้เลยทุกคนเพราะว่าใครอยากอยากไปซื้อกินอยากไปลองนี่เลยให้กูให้ยา่าให้คนที่เฮาฮักกินเพราะว่าอ่ามันมีประโยชน์หลายลดากอะ่ะอยากามาบอกโตนน,นี่เลยมากินเข้าแรงรกรันดากจะมากิน,าน,านก้นๆข้าวหนี้ออ่นนี้ะแซ่บๆเลย จบข้าวกันจบข้าวเนี่อ่ะมาขีนในทุกคนดี่บ้างหืมืมนแล,ล้วก็ยพอขมตื้มนี่มานก็ขมีแล้กละจินดา่อนอิจเจาะบอกกันใสจเจาะบอก แต่นี่โบเมนแก้วบอกลินดาเนาะลินดากำลังจะเห็บแก้วบอกว่ามีไข่ต้มฮาบ์โปกับบอกลินดาได้ไงอืมหมอืมหืมสก๊อปมาเลยปืับเปรน าขาคอแห้งอันนี้ครับอือเป็นดาบมากมาขึ้นแบบคอเลยแต่ว่าอันนี้มันแซ่บเขาอื้อรับแซ่บตัวใดที่แซ่บก็กินอ่ะ Itu apa dek และน,นี้ก็เป็นเมนูที่ลินดาเอามานําเสนอันนี้และสําหรับใครที่อยากไปเฮ็ดกินก็สามารถไปเฮ็ดกินได้ก็คือเซฟอิลีทุกคนและสําหรับใครที่เบิ่งซ่องลินดาจนจบเตะลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็น,นกำลังใจลินดาสา,าราเด้อเด้อบ๊ายบาย